ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับ กับวิดีโอ training ของเพจ PT Drafting Man นะครับ เรายังอยู่กับคอร์ส SketchUp Basic to Pro นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับ ได้การตอบรับที่ดีมากเลยนะครับอ่ะเรามาทวนกันก่อนนะครับ เมื่อ ตอนที่แล้วเนาะ เราได้รู้จักการ ตั้งค่า template ไปแล้วนะครับสำหรับมือใหม่เนาะอาจจะเป็นก้าวแรก ที่สำคัญนะเรากำลังจะ ก้าวสู่โลกของ การใช้ BIM นะครับ Building Information Modeling นะครับเราจะนี่เป็นก้าวแรกที่สำคัญเลยนะ แต่สำหรับคนที่ พอรู้แล้วนะครับ คิดว่าเอ้ยทำไมมัน basic จังนะครับ ใจเย็นๆฮะ ค่อยๆไปทีละ step เนาะ เนื่องจากว่าในคลาสนี้นะครับ มี สมาชิกที่เขาเพิ่งจะเริ่มต้นใช้งานอีกเยอะพอสมควรเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แล้วใครที่มีคำถามนะครับ สามารถ ทิ้งคำถามไว้ในโพสต์ได้เลยนะครับ พี่ๆคนไหนที่ตอบได้นะครับ ก็ตอบ ช่วยเหลือกันในคลาสเนาะนะครับ บางทีผมก็อาจจะไม่ว่างตอบนะครับ ก็โพสต์ลงไป ใน กลุ่มเลยนะครับ ว่าเอ้ยผมติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าในนี้มีคนเก่งๆหลายคนเลยนะครับอ่ะต่อไปเลยนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ อ่ะเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ถึง เราสร้าง favorite ไว้แล้วนะครับ เป็น simple mesh นะครับอ่ะต่อไปนะ เราจะเข้า โปรแกรมกันละนะคลิกไปเลยครับที่ brain ว่างๆนี้นะครับ คลิกเลยปุ๊บ รอสักครู่นะครับ อยู่ที่ความแรงของเครื่อง หน้าตาเขาจะเริ่มมาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ณตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่เหมือนผมนะ ไม่ต้องตกใจนะ ด้านขวามือนี่ผมปรับแต่งไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะแนะนำ นะครับ หน้าต่างการใช้งานคร่าวๆก่อนนะครับ บริเวณนี้นะครับ เขาจะเรียกว่านะครับ workspace นะครับ ตัวนี้เขา ผมจะเรียกว่า workspace นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะเรียกว่า default tray นะครับ จะเรียกว่า default tray แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาจะเรียกว่า toolbar นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น menu bar นะครับ ส่วนประกอบของหน้าจอหลักๆเลย นะครับ ซึ่งนะครับ เรามาดูที่ menu bar ก่อนมีอะไรบ้างนะครับ menu bar นะครับ คลิก ไฟล์นะครับ ก็จะมีโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ มี new มี open มี save มีอะไรพวกนี้เนาะนะครับคำสั่ง print เดี๋ยวเราค่อยมา ประยุกต์ใช้กันทีละตัว แต่ในคลาสนี้ผมจะไม่บอกทุกตัวนะครับ ผมจะไม่ reference command นะครับ ผมจะ แนะที่จำเป็นต้องใช้จริงๆนะและเพราะว่าพวกนี้ปลีกย่อยนะครับ บางทีเราสามารถใช้shortcut หรือว่าใช้วิธีอื่นได้ที่ไม่ต้องมาเรียกในนี้เนาะนะครับ แต่นี่จะเกริ่นนำคร่าวๆนะครับ เมนู edit นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับการ edit ชิ้นงานนะเนาะการ copy การ cut การ paste การ delete guide อะไรพวกนี้เนาะนะครับ view พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ลบแกนไหมลบไกด์ไหมไอ้เส้นพวกนี้ครับ คือแกนนะ ถ้าผมกด axis ออก แกนก็จะหายไป เอาคืนก็กดที่เมนู view แล้วก็มาที่ axis นี้เป็นต้นนะครับ Camera ก็จะเป็นมุมมองนะครับ หลักๆเลยที่เราจะต้องมาวุ่นวายก็จะเป็น parallel projection นะครับ แล้วก็ perspective แล้วก็ two point perspective นะครับ two point perspective เนี่ย ถ้าเป็นสถาปนิกก็จะรู้ดีเนาะว่าเป็นจุดรวมสายตา 2 จุดเนาะทำให้ภาพสวยอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็รูป perspective จะเป็น default ของโปรแกรม SketchUp เขาจะตั้งเป็น perspective นะครับ แล้วก็ parallel projection ตัวนี้ถ้าเราต้องการที่ได้มุมมองเหมือน 2D CAD ก็คือเป็นภาพขนานนะครับ ตัวนี้ parallel projection นะครับ draw ก็จะเป็นคำสั่งวาดเส้นนะ จะมีลายมี arc นะครับ มี shape อะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้ผ่านตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดเมนูมหัศจรรย์ขึ้นมาที่เราใช้บ่อยๆเนาะนะครับ แล้วก็จะมี tool นะครับคำสั่ง tool อะไรพวกนี้จะเป็นช่วยนะครับ เป็น dimension อะไรต่างๆเนาะ scale อะไรพวกนี้นะครับ Windows นะครับ นี่จะเป็น Windows เราได้ใช้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ extension แล้วก็ help นะครับ extension เนี่ย มันก็คือ plugin นั่นแหละ หรือโปรแกรมบางโปรแกรมเขาจะเรียก add in หรือ add on นะครับ ซึ่ง SketchUp เนี่ยเปรียบเสมือนโทรศัพท์ Android นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาเสริมได้ แต่ถ้าเป็น SketchUp เขาจะเรียกว่า extension นะครับ มีทั้งฟรีและไม่ฟรีครับ แน่นอนครับว่าคลาสนี้ผมจะพาสอนแต่ extension ที่ฟรีเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างง่ายดาย ซึ่งบางทีครับ การขึ้นโมเดลบ้านหนึ่งหลัง ถ้าเราใช้เครื่องมือพื้นฐานนะมันอาจจะทำได้สมมติว่า 3 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเรามี extension เราอาจจะเสร็จภายใน 2 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมกับการทำงานได้อย่างไร ซึ่งในคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับอ่ะพอหอมปากหอมคอเนาะนะครับ ต่อไปนะทีนี้ผมจะให้ทุกคนนะ เปิดเมนูที่เราใช้บ่อยๆก่อนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เราเอาเมาส์นะมาคลิกที่บริเวณ toolbar ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ครับทุกคนจะไม่เหมือนผมนะครับ บางคนอาจจะมีเยอะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะให้คลิกขวานะครับ ตั้งตามผมก่อนนะครับ ลากลงมาเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ จะมีคำว่า toolbar นะครับ คลิกเข้าไปนี่ครับ toolbar ปุ๊บปุ๊บ เอาใหม่ครับ คลิกขวาแล้วก็ toolbar นะครับ ให้มาที่ option นะ ให้มาที่ option ก่อนเลยนะครับ นี่ให้มาที่ option นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้ปกติของเราจะเป็น large icon นะครับ large icon คืออะไร คือตัวนี้ครับ ตัวไอคอนจะใหญ่มาก ซึ่งถ้าเรามีเครื่องมือเยอะๆนะครับ เราเลือกใช้อุปกรณ์ขึ้นมาเยอะๆปุ๊บเนี่ย จออาจจะล้นนะสำหรับใครที่ใช้โน้ตบุ๊กจอเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นปัญหาได้นะ โดยส่วนตัวผมอ่ะ ผมกด เครื่องหมายถูกตรงนี้ออกไป ผมจะไม่ติ๊กนะ ตรงนี้ผมจะออกไป ปุ๊บ มันก็จะเล็กลงนะฮะ ต่อไปครับ toolbar ตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะมีไม่เหมือนผมนะ ตัวนี้ผมลง extension เสริมไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะสอนลงทีหลัง แต่ว่าตรงนี้ผมจะให้ทุกคนนะ เปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อนครับ ชื่อว่า Large to Set คลิก เห็นไหมฮะ Large to Set เนี่ยจะมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ด้านซ้าย อย่างนี้ครับ นะครับ มันจะมีอยู่2วิธีนะ สมมติว่าผม close ตัวนี้ขึ้นไปนะ ผมคลิกขวาตรงนี้ก็ได้ แล้วผมมาหาคำว่า Large to Set นี่ผมปิดไว้ก่อนนะครับ ผมคลิกขวา แล้วก็ Large to Set ปึ๊บ เดี๋ยวสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าผมเอา เมาส์นะฮะมาคลิกที่บริเวณไข่ปลาตรงนี้นะ ผมมาจี้ก่อนนะ ให้มันเป็น สี่ทิศนะครับ แล้วคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากออกมาครับ จะสังเกตเห็นเลยนะว่า เราก็จะ ย้ายจุดมันได้ ผมจะมาแปะบริเวณนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าแปะดีๆปุ๊บมันก็จะ snap ได้เช่นกัน ข้างล่าง อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าโดยปกติแล้ว Large to Set เขาจะเหมือนเขาออกแบบมาให้อยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลากออกมาแล้วก็ปิดก็ได้เช่นกันนะครับทุกคนลองเล่นดูนะครับ วิธีการเอาออกมาคือคลิกขวานะครับ แล้วก็ Large to Set นะครับ ตัวนี้ ถ้ามันอยู่นี่ไม่สวยผมก็ลากมาด้านซ้าย แปะปุ๊บอย่างนี้ผมก็ลากขึ้นไป นี่ครับ แล้วก็ หรืออีกทีนึงก็คลิกขวาไปที่คำว่า toolbar นะครับ แล้วก็ เช็คถูกที่ Large to Set ได้2วิธีนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะ อีกอันนึงเนาะ ให้คลิกที่ Toolbar เหมือนกันเนาะให้เอาคำว่า Standard ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมปิดไปก่อน Standard จะเป็นลักษณะนี้นะ ซึ่งเราสามารถ undo ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สามารถ undo ได้ save ได้อะไรพวกนี้เนาะนะครับ แต่ว่าใครไม่ใช้ก็ได้นะสำหรับมือใหม่อยากใช้ก็โอเคนะ แต่สำหรับผมผมไม่ใช้นะ ผมก็จะปิดไป ผมก็ลากแล้วก็ปิดนะครับ เอาละครับ ทีนี้ถ้าผมลากตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเผอิญว่าเราลากเสร็จปุ๊บนะครับ ตัว toolbar ตรงนี้หายไปนะครับ ทำอย่างไร นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะมีวิธีการบอกให้นะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรเนาะในการเอา toolbar กลับคืนมานะครับ ผมเลือก standard ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็มาละนะครับ คลิกที่ว่างนะฮะ ปึ๊บนี่ครับ คลิกที่ว่างเนาะ แล้วก็ เอาตัวไหนสักตัวที่เราจะใช้เนาะ อันนี้ผมเอาเป็น standard คลิกมาปุ๊บ แล้วผมก็ลากสไลด์เข้ามาแปะบริเวณนี้ toolbar ก็จะมาเหมือนเดิม นะครับ แล้วตัวต่อไปเนาะที่ผมจะบอกให้ใช้ก็คือคลิกขวานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาครับ text หรือบางคนจะเป็น layer นะครับ ถ้าเวอร์ชั่นต่ำกว่า 2010 2020 ลงไปนะครับ เขาจะชื่อว่า layer ซึ่งมันอันเดียวกันนะฮะ อันที่ 3 นะครับ คลิกขวาเนาะ แล้วก็มาที่ measurement นะครับ คลิก measurement ออกมานะครับ ซึ่งปกติแล้วมันจะอยู่มุมล่างขวานะ มันจะมองไม่เห็นนะ ผมก็เปิด measurement ออกมาแล้วก็ ลากไว้ด้านบนอย่างนี้ นะครับ แล้วก็คลิกขวาอีกทีครับ เปิดเครื่องมือตัวนี้นะครับ เอา style นะครับ ไว้ตรงนี้ แล้วก็ view ไว้ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถจัดได้นะ ผมจะเอา2ชั้นแบบนี้ก็ได้นะ ลากลงมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถจัดได้ตามความชอบเลยนะ นะครับ เราสามารถจัดได้ตามความชอบ เดี๋ยวนะครับ ผมจะทำ default tray ของผมนะครับ ให้เป็น เหมือนปกติก่อนนะฮะ ผมลบ tray ไปก่อน นะครับ ทุกคนยังไม่ต้องตั้งยังไม่ต้องทำตามผมนะครับ อันนี้ผมจะทำ tray ให้เหมือนทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะมาสอน ในการตั้ง tray นะให้เหมาะ นะครับ อันนี้ผมจะลบก่อนนะ มันอาจจะเร็วนิดนึงนะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวเราจะสอนแน่นอน อันนี้ผมปรับไว้เนาะ ผมก็เลยจะทำให้เหมือนของทุกคนเนาะนะครับ จะมี ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีประมาณนี้ มันจะมีเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างนี้ วันนี้ก็น่าจะเหมือนกันทุกคนละนะครับ ปึ๊บ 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 อย่างนี้นะฮะ เห็นไหมเหมือนทุกคนละนะครับ แล้วเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับ default tray กันเนาะ นะครับ ว่าเราควรจะตั้งยังไงบ้างนะครับ แต่ว่า <coughs> ตัวนี้ครับของใครที่มี instructor นะครับ ให้ปิดได้เลยนะครับ เพราะเราไม่ค่อยได้ดูอยู่แล้วนะครับ ปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้เนาะ หรืออาจจะไม่เหมือนก็ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้เนาะ การบ้านก็คือให้แคปภาพเหมือนเดิมครับ ให้แคปภาพการจัดการ workspace นะครับ ให้มีลักษณะแบบนี้ มี large to set นะครับ หลักๆเลย แล้วก็มี text หรือ layer ด้านบนนะ measurement ด้านบน นะครับ ส่วน view กับ style เนี่ย จะจัดยังไงก็ได้นะ แล้วแต่เรานะครับ ให้เราเห็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่งมานะครับ เป็นการบ้านข้อที่2นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ